เราก็มาสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ ที่ทานดีบูนนะคะ แล้วก็อาการดีขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๊กค่ะ
สวัสดีค่ะ
รบกวนพี่ติ๊กแนะนำชื่อกับเพื่อนๆเรานิดนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขัน3ตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
พี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
60 แล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือ
ค่ะ
เริ่มรู้สึกว่านิ้วล๊อค
เริ่มมีอาการนิ้วล๊อคค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล๊อคเนี่ย
มีอาการนิ้วล๊อคคือ นิ้วล๊อคเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะ ปวด บางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อก่อนนี้ที่คุณแม่เป็นนะเรายังว่าแม่แบบแม่เวอร์อะ
ค่ะ อ๋อเป็นเองเลยรู้เลย
มาเป็นเองเลยรู้ ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆยังแบบ
ค่ะ อืม
เสียใจ
<laughs> เสียใจที่เคยว่าคุณแม่ไว้โอเคนะคะก็ทีนี้อย่างนี้ค่ะแล้วทำไมพี่ติ๊กถึงได้ทานดีบูนคะ
ใช่ คุณณชาลีเนี่ยแนะนำ
ค่ะ
เขาบอกว่าพี่สาวเขาทานแล้วดีขึ้นที่เป็นปวดข้อเท้าปวดตรงข้อเท้าอะไรเงี้ยดีขึ้นพี่ติ๊กลองสิเราเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรมันจะดีเราก็ไม่อยากเชื่อเข้ามาให้ก็
ค่ะ อ่าฮะ
ทิ้งไว้ก่อนยังไม่กินแต่นี้มันปวดมากอะค่ะ
ค่ะอืม ค่ะ
มันเป็นค่อนข้างเยอะแล้ว
อ่าฮะ
เขาบอกว่าพี่ติ๊กกินเลย
ค่ะ
กินลองกินดูลองกินดูถ้าไม่เชื่อก็ลองกินดูแล้วก็
อ่า แล้วหลังจากทานไปเป็นยังไงคะ
ตัด ทานไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันหายไปได้ยังไงอะ
หายไปตอนไหน
ไม่รู้
อ่า
หายไปตอนไหนไม่รู้
หายไปตอนไหนซองแรกเป็นยังไงความรู้สึกตอนแรกก่อน
ไม่ ซองแรกพอก็ฉีกซองแล้วก็ชงตามที่เขาบอกอะนะคะ
ค่ะชงกับน้ำอะไรเนาะ
ดื่มไปชงกับน้ำเย็นพี่ชงน้ำเย็น
ชงกับน้ำเย็นค่ะ
ก็บอกชงน้ำเย็นแล้วก็เราก็ ชงก่อนกลิ่นมันแบบมันฟู่มันขึ้นมาแล้วมันสดชื่นนะเนาะ
อ่า
กลิ่นมันสดชื่นก็ดื่มง่ายคือทานไปได้สัก2 วัน 3 วันอะ
ค่ะ
การที่เหยียดเท้าแล้วดันข้อเท้าขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
อาการก๊อบแก๊บมัน
มันหายไป
หายไปมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าฮะ
ขับรถได้นานขึ้น
ขับรถได้นานขึ้นแล้วอาการที่นิ้วล๊อคนี่ล่ะคะ
มันไม่ใช่ นิ้วล๊อครู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ทำไม มัน เวลามันกำแล้วมันล็อกแล้วมันไม่ปวด
อ่า
มันไม่ปวด
มันก็คงยังล็อกอยู่แต่มันไม่ปวด
มันยังล็อกอยู่มันไม่ปวดมันไม่ปวด
อืม
มันดีขึ้น
แล้วทานนานแค่ไหนมันถึงหายล็อกอะคะ
พี่ทานไป2 กล่อง
สองกล่องเพียงแค่สองกล่องเท่านั้นเองอาการที่มันเคยล็อกมันไม่ล็อกแล้ว
2 กล่อง ค่ะ ค่ะ
อ๋อ เพียงแค่สองกล่องเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะ
2 กล่อง ค่ะก็เรียกว่าขอบคุณดีบูน
แล้ว อือหือ ขอบคุณดีบูนแล้วรู้สึกประทับใจกับดีบูนมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะรู้สึกประทับใจ
มีอะไรฝากเพื่อนๆเราไหมคะที่เขามีอาการเหมือนเราแล้วอยากจะแนะนำเขายังไงอะคะพี่
คือพี่ติ๊กเองอะนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆให้ลองพิสูจน์ให้ลองพิสูจน์นะ
ค่ะ ค่ะ
บอกไปก็อาจจะไม่เชื่อ เรายังไงคือเราก็ต้อง ทานเองลองกินเองสัมผัสกับตัวเอง
ลองกินเองกับตัวเอง
ซึ่ง ตัวติ๊กเองเนี่ยก็คือทานแล้วมันได้ ผลจริงๆ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ค่ะ
เนาะโอเคค่ะนะคะก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเสียงนะคะของผู้ที่ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนชนิดผงนะคะแล้วเห็นผลนะคะกับตัวเองคือเป็นอาการนิ้วล๊อคนะคะทานเพียงแค่2กล่องเท่านั้นเองนะคะก็รู้สึกอาการนิ้วล๊อคเนี่ยหายไปนะคะส่วนข้อเข่าแล้วก็ข้อเท้านะคะที่เคยมีเสียงดังก๊อกแก๊กเนี่ยทานเพียงแค่
ค่ะ
2-3 วันแรกก็ดีขึ้นมากๆแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะให้ทุกท่านนะคะ มาชมพี่ติ๊กนะคะทานผลิตภัณฑ์ดีบูนให้ดูด้วยนะคะดูกันเลยว่าเราทานกันจริงๆพี่ติ๊กทานจริงๆนะคะอันนี้คือถ้าสังเกตดูกล่องเราจะเป็นซีลอยู่นะคะ แล้วก็จะแกะง่ายมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ โอเคแกะออกมานะคะด้านในก็จะมีทั้งหมดอยู่5ซองนะคะก็ใส่น้ำประมาณนี้ค่ะนะคะน้ำประมาณแค่ครึ่งแก้วเท่านั้นเองนะคะ น้ำก็จะออกสีเหลืองๆผงจะเป็นสีเหลืองๆนะคะก็จะหอมๆ
เหมือนดิน หอมค่ะ
ละลายน้ำง่ายค่ะแล้วก็ทานง่ายนะคะ หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไงคะ อร่อยนะคะแล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะคะมั่นใจได้เลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนเนี่ยตอบโจทย์จริงๆนะคะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดเมื่อยตามข้อนะคะข้อเสื่อมนะคะอาการนิ้วล๊อคเนาะอาการปวดหลังนะคะปวดคอบ่าไหล่นะคะกระดูกทับเส้นนะคะทานดีบูนได้เลยค่ะ
อร่อย
ในช่วงปีพุทธศักราช 2543 ถึง 2553 องค์การอนามัยโลก WHO ได้กำหนดให้เป็นทศวรรษโรคกระดูกและข้อ ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าว อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 40-60 ปี มีสถิติผู้ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมถึง 50% ดีบูนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลาม โดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลาม ถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่า และมีมูลค่าทางการตลาดสูง ผลงานวิจัยของนายแพทย์จอห์น เอฟเพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกา พบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไข่มุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อน รวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์ โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลัก ปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจำวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ในผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extracts ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล๊อค อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา